มาค่ะเกาเหลาหมูตุ๋นพร้อมกับกาแฟ แล้วก็ กะเพรากุ้งโหจะดูก่อนกุ้งสดหมึกสดนะคะเพิ่งขึ้นมาจากเรือหมูก็เพิ่งฆ่า นี่คือกาแฟนะคะโอ้โห มันสดจริงๆนะคะโอ้ กินหมดไหมเนี่ยเอ้ยเราเป็นคนกินไม่ค่อยเก่งอะแต่ไม่น่าจะเหลือดีไม่ดีเดี๋ยวเบิ้ลอีกนะคะดูสิ กะเพรานะคะอันนี้มื้อกลางวันกินเบาๆมื้อเย็นเดี๋ยวเราไปกินซีฟู้ดบุฟเฟ่กันนะคะ ห้องแอร์นะจ๊ะห้องแอร์เห็นไหมเนี่ยที่นี่ที่ไหน กินไม่ต้องร้อนด้วยนะคะโอ้โหอาหารเราอาหารเราแต่ว่าเป็นจานเดียวเหลานะคะ ห้องแอร์เย็นๆปลาหมึกสดๆดูกุ้ง กุ้งตัวโตมาก หมึกก็สดมาก ไม่อยากจะบอกเลยว่าอร่อยมาก นี่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาพริกเลยนะอร่อยแล้วอ่ะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะอาหาร ไม่รู้จะสั่งอะไรก่อน อันนี้เบาๆค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะพาไปกิน อาหารเด็ดนะคะเราจะ หมูกระทะซีฟู้ดซีฟู้ดมีหมดกุ้งกั้งนะคะทุเรียนมีหมด ไม่ต้องห่วงนะคะ ช่วงนี้ ลุยอาหารทะเลนะ จนไปนู่นแหละค่ะ จนไปทะเลกินกุ้งปูหอยปูปลา แล้วก็บุฟเฟ่ซีฟู้ดก็ต้องทะเลนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไปยัง เดี๋ยวโทรบอกให้ เอาอะไร
โอ้ปลาหมึกสดมากกุ้งก็สดค่ะ
นี่ไงของมาแถมให้แมว
อาหารดีคุณภาพดีสะอาดสะอ้านห้องแอร์ดูจานก่อนดูจาน
โรงงานทำ เหนื่อย
ไม่ผิดหวังนะ ต้องมากินซ้ำแน่นอน
แถมเยอะ มันต้องดูแบบสิ ต้องดูแบบสิ ว่า
กาแฟก็เข้ม นี่ไง
เบอร์อะไรนะ